ตายไม่ได้ค่ะ ทำไมจะไม่ตาย
You raise me up so I can stand a mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณไก่นะครับ อัญชุลีลองบุญแก้วคุณไก่ The Voice ครับ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเธอคือเป็นธรรมชาติ ธรรมดาเล็กๆที่ผมเชื่อได้ว่าด้วยความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจของเธอโซเฟียมหากนกจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างราบรื่น
ต้องบอกว่า ไม่คิดจะมากันเยอะขนาดนี้นะคะ มันคำที่บอกว่าวันหนึ่งที่เราลำบากเนี่ย เราจะเห็น ความรัก พลังที่ทุกคนส่งให้แล้ววันนี้มันเหมือนวันที่เราลำบากแล้วเราเป็นมะเร็ง โซเฟียก็ไม่คิดว่าพลังรักพลังกำลังใจทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และวิเศษสำหรับโซเฟียมากเนี่ย มันตอบไม่ถูกจริงๆนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆมันไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะพูดยังไงให้สมกับคำว่าขอบคุณแล้วก็ต้องบอกว่ามันเกินคำบรรยายมากๆค่ะไม่รู้จะอธิบายมันเป็นคำพูดได้ยังไง มันทำให้โซเฟียเนี่ย สู้เรายอมแพ้ไม่ได้ทุกคนยังไม่ยอมแพ้เลยแล้วโซเฟียจะยอมแพ้ได้ยังไง
ไม่มีอะไรมากเลยค่ะแม่ สู้สู้ค่ะ สู้ๆค่ะแม่พวกหนูเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเนี่ยยินดีค่ะ support กันเสมอนะคะ
สำหรับคนป่วยอะแค่กำลังใจจากคนใกล้ตัวก็มีความหมายมากแล้ว คือเข้าใจก็เลยอยากมาให้กำลังใจคุณแม่
จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าพี่โซเฟียเหมือนพี่สาวคนหนึ่งนะครับเราเจอกันมานานแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอกันวันนี้ก็อยากจะบอกพี่โซเฟียว่ารักนะครับพี่โซเฟียมากๆพี่โซเฟียสู้ๆนะครับพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่สู้ๆนะครับพี่ Love you
ร่วมเป็นกำลังใจให้พี่โซเฟียนะครับ ขอให้พี่โซเฟียแข็งแรงและหายกลับมาดังเดิมไวๆเย้สู้ๆครับพี่โซเฟีย
ก็เชื่อว่าวันนี้ก็คงจะเป็นพลังงานดีๆที่โซเฟียจะเก็บเอาไว้นะครับเวลาที่อยู่คนเดียวนึกๆเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรามีเพื่อนๆที่คอย support อยู่ด้านหลังนะครับคอยสนับสนุนก็เราจะเดินไปด้วยกันครับจับมือกันแน่นๆ
พลังอันวิเศษคือกำลังใจจากทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็ มีความสุขมากรู้สึกว่ามันใจฟูมากจริงๆอันนี้บอกใจฟูจริงๆแล้วก็สู้ต่อค่ะสู้แน่นอนเข็มที่4วันที่19นี้19มิถุนายังไงก็สู้ค่ะ